AI Artificial Intelligence หรือปัญญาประดิษฐ์ที่มุ่งเน้นการพัฒนาระบบหรือเครื่องจักรที่สามารถคิดวิเคราะห์เรียนรู้และทำงานได้เหมือนมนุษย์ เช่น การแพทย์ ช่วยวินิจฉัยโรคจากภาพถ่ายรังสีวางแผนการรักษา 2. การเกษตร วิเคราะห์สภาพอากาศ การคาดผลผลิต การควบคุมโดรนเพื่อการเกษตร 3. อุตสาหกรรม ระบบการผลิตอัตโนมัติ และการบำรุงรักษาเชิงคาดการณ์ครับ ประโยชน์ของ AI เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ลดข้อผิดพลาดที่เกิดจากมนุษย์ ช่วยการแก้ปัญหาซับซ้อนที่ใช้เวลาน้อยลง ข้อควรระวัง ความเป็นส่วนตัว AI เก็บข้อมูลส่วนบุคคลทำให้เราต้องมีการปกป้องข้อมูล การใช้งานผิดวัตถุประสงค์ เช่น Deepfake หรือการโจมตีทางไซเบอร์ ปัจจุบัน AI หรือปัญญาประดิษฐ์ไม่ได้เป็นเพียงเทคโนโลยีแห่งอนาคต แต่เป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาโลกให้ยั่งยืน ตามเป้าหมายการพัฒนาการที่ยั่งยืนหรือ SDGs ของสหประชาชาติ AI ช่วยลดความยากจนด้วยการคาดการณ์สภาพอากาศเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร ช่วยให้นักศึกษาสามารถเข้าถึงได้ทั่วโลกผ่านระบบการเรียนรู้ออนไลน์ และยังเป็นช่วยการตรวจวินิจฉัยโรคได้อย่างแม่นยำในพื้นที่ที่ขาดแคลนแพทย์ นอกจากนี้ AI ยังช่วยบริหารจัดการพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และส่งเสริมการพัฒนาพลังงานสะอาด AI ไม่ใช่แค่เครื่องมือของนักวิทยาศาสตร์ แต่เป็นพลังงานที่คนสามารถนำมาใช้เพื่อสร้างโลกที่ดีกว่า หากเรามีการใช้อย่างรับผิดชอบและคำนึงถึงความเท่าเทียมขอบคุณครับ